สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สั่นตั้งแต่กำเนิด แต่เกิดอยากรู้วันนี้ สวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเคสหนึ่งที่น่าสนใจให้ฟัง สั่นตั้งแต่กำเนิด แต่เกิดอยากรู้วันนี้ สวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเคสหนึ่งที่น่าสนใจให้ฟังนะครับ มันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวไปฟังกัน เอ่อเป็นเคสผู้ป่วยชายนะครับ อายุ ยี่สิบ ปี ไม่มีโรคประจำตัวนะครับผม อาการเนี่ยมาด้วยเรื่องของสั่นตั้งแต่สั่นตั้งแต่เกิด คนไข้เนี่ยเดินมา เป็นผู้ป่วยนอกของวันอาทิตย์ บ่ายแก่ๆที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ กับผู้ปกครอง พยาบาลที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยก็ซักได้ว่าสั่น ตั้งแต่เกิด เราก็ต้องซักประวัติก่อนเนาะก่อนที่จะตรวจร่างกายนะก็ซักว่าเออ สั่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเขาบอกอ๋อสั่นตั้งแต่เกิดแล้วหมอ อันนี้แม่เขาตอบสั่นตั้งแต่เกิดแล้วบอกสั่นตั้งแต่เกิดนี่คือสั่นยังไง อ๋อสั่นตั้งแต่อยู่ในผ้าอ้อมเลยกู สั่นตั้งแต่อยู่ในผ้าอ้อม แล้วแล้วแล้วมันสั่นตลอดไหมครับก็สั่นตลอดนะ เริ่มฝึกเดิน ฝึกยืน เริ่มฝึกยืนตั้งแต่ตอนเด็กก็สั่นก็ เลยเหรอวะแล้วไงต่อครับ เข้าประถมก็สั่น ไงต่อครับคุณแม่ เนี่ยเรียนมัธยมก็สั่นด้วย ยังไงครับ เรียนจบม หก ก็ยังสั่นอยู่ อืม ก็เลยพามาโรงพยาบาลวันนี้ อืม คุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะคิดไปเองนะครับ แต่ตรวจร่างกายก็คือสั่นจริงๆ คนไข้นี่มีแบบเป็น resting tremor ก็คือแบบมีลักษณะแบบ คือมืออยู่นี่แล้วก็สั่น ประเด็นคือมีสองประเด็นคนนี้หนึ่ง สั่นตั้งแต่เกิด แต่มาหาหมอตอน ยี่สิบ ปีต่อมา อันนี้ประเด็นน่าสนใจมาก ก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเพิ่งมาล่ะครับคุณแม่ เออ มันเป็นมานานแล้วนะ บอกอ๋อ คนไข้กับผู้ปกครองก็ เออ แล้วทำไมเพิ่งมาวะ มาวันอาทิตย์อีก ที่ก็ไม่มีหมอเฉพาะทางให้ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ เคสนี้ก็ถ้าถ้ามีคนถามว่า เป็นยังไงก็คือมาวันหยุด โรงพยาบาลชุมชนผมเนี่ย ค่าไทรอยด์ส่งเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ ก็ต้องนัดมาวันธรรมดา ก็เลยต้องนัดมาวันธรรมดา ตรวจร่างกายทางระบบประสาทไม่มีปัญหาอะไร เออ ก็ ก็ ก็ได้แต่สั่นอะได้แต่สั่น เออ คือมันได้แต่สั่นอะเลยแนะนำว่าให้มาในเวลาเพื่อมาเจาะเลือดเพิ่มเติม พอเจาะเลือดพื้นฐานในวันนั้นมันปกติหมดเลย คนไข้ก็หายไปครับ อืม ก็ไม่ได้มาตรวจอีกเลย ก็น่าจะไปตรวจที่อื่นมั้งนะครับ ข้อคิดสองเรื่อง หนึ่ง ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรตั้งแต่เด็ก บอกหมอเด็กเลยครับ ไม่ต้องรอโตเพื่อมาหาหมอทั่วไป เพราะตอนนั้นผมยังเป็นหมอทั่วไปอยู่เนาะ สอง เสาร์อาทิตย์อ่ะ หมอมันน้อยนะ หมอเฉพาะทางบางทีก็ไม่มี ฉะนั้นอาการไม่รีบ มาในเวลาราชการดีที่สุดครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดนะ บอกเลยแลบบางตัว มันส่งไม่ได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องมาเล่าให้กันฟัง แปลกๆดี แปลกๆ